ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมนายฟาร์มนะครับวันนี้เราก็มาเข้าเกมสู่เกมนะครับ Five Nights at Freddy's กันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกมผีกันนะครับผม ผมนี่ก็รอ โอ้ย <laughs> มันจะเป็นยังไงดีอะ โอ้ มาเข้าไปเล่นกันครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้นะครับเนี่ย ผมก็เป็นคนที่ขี้ตกใจง่ายจริงๆ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวกูปิดนี่ก่อนเลย ไม่ต้องห่วงครับผม
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in.
นี่ใครสักคน กูไปแล้วสัตว์ไม่เล่นแม่งเลยเฮียเอ้ย แม่ง อยู่ในบ้านคนเดียวด้วยเป็นเกมครับเป็นเกมโอ้ เดี๋ยวนะครับตอนนี้เราก็หนีจากเกม Five Nights at Freddy's มาฮะแล้วก็ มาเล่นอะไรเป็นโตกาโปกาฟักอยู่ นะฮะเราก็จะมาเล่นกันดีกว่า เราจะมาเล่นเกมที่สร้างสรรค์นะฮะแล้วผมอยู่บ้านคนเดียวนะฮะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ น่ากลัวมากเลยนะฮะ โยโยโยสวัสดี ผมก็นะ <laughs> กลัวเกมผีมากเลยเดี๋ยวรอให้คนบางคนมาบ้านก่อนนะ โอเคนะ รอให้ใครสักคนเข้ามาที่หัวใจของฉันนั้นมันกำลังรุนแรงหายไป นะฮะรอแป๊บหนึ่ง เราจะเอาทั้งหมดนี้ไปปั่นนะฮะแต่ว่าเราจะไม่ปั่นทีเดียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่องมันจะเต็มนะฮะถ้าต้องเอามา นี่นะฮะ แล้วก็ซิกนี่นะซิกนี่นะฮะ ตัดกระดูกออกไป ซิงซิงเรียบร้อย กุ้งมาซิงซิงซิงเรียบร้อยเราจะเอาไปปั่นกันเลยนะ ใส่เข้าไป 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 แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วก็ปั่น ซุปปู ใส่น้ำเข้าไปด้วยนั่นแหละดีมาก นะฮะ คราวนี้เราก็เอาน้ำที่สับปะรังเคให้ลูกเราแดกนะฮะ แล้วมันก็ไม่ต้องแดกอีดาบ <laughs> เราจะฆ่าลูกของตัวเองนะฮะ มีการให้ลูกเรากินนะฮะ เราจะเอามะเขือเทศนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวปั่นทั้งผักก็คงไม่ดีนะฮะ อาจจะขมไปก็ได้นะฮะ เราก็จะตัดเอ้ยไม่นะ นั่นไงตัดได้แล้ว นี่ไง นี่ไงครับ เรียบร้อย ต่อมาเราก็จะเอาไปปั่นกันเลย น้ำมะเขือเทศ ปั่นสดๆร้อนๆจ้ะ บางทีมันก็มีเนื้อกระเด็นเข้าไปด้วยนะ นี่เอามาปั่นกันก่อนเลย น้ำมะเขือเทศครับผม มันเป็นน้ำมะเขือเทศเราต้องใส่ซอสมะเขือเทศลงไปด้วย เพื่อความกลมกล่อม โอเค เพื่อความกลมกล่อม มึงอย่าอ้วกใส่ในจอนะ เราก็จะ สารพัด ผลไม้ ดอกเห็ด แล้วก็นี่ แล้วก็สับปะรังเคนะฮะ เราก็จะเอาไปปั่นกันนะฮะ โตกาโปกานะฮะ ไม่รู้นะฮะ ชื่อเกมมันชื่อว่าอะไร งาน เราก็จะเอาแตงโมมา หั่นมันนะ ซึ่ง ผ่าครึ่งเลย ผ่าครึ่งเลย นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค นะฮะ แล้วก็หั่นเห็ดดอกนะฮะ หอกเห็ดนะฮะ โอเคนะ ซึ่งเราก็จะเอาไปปั่นรวมกันนะฮะ โอเค เอาไปปั่นรวมกัน มันน่าจะอร่อยน่าดูเลยนะเนี่ย แต่ถ้าให้ผมไปกินผมไม่แดกนะฮะ ผมก็จะบอกว่ารสชาติหมาไม่แดก นะ หมาไม่แดกรีเทิร์นนะฮะ วิว หมาไม่แดกรีเทิร์น ทูนทูน นะ ออกไปหน่อยกันได้ไหมเคลียร์พื้นที่ดิ สงสัยยังไม่ได้ ต้องไปหั่นอีกนิดนึงนะ โอเค เราเอามาหั่นให้ละเอียดกว่านี้ดีกว่า นะ เราก็จะมาหั่นให้ละเอียดกันอีกนิดนึง ตูกาโปกา เย้ ใส่ ใส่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 แล้วก็ใส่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  ส่วนผสมครบ ปั่น โอ้โหสีมันเริ่มทุเรศทุลังทุเรียนเงาะลำไยมากเลยฮะ เราก็จะให้ลูกเราแดกนะ เต็มหน้าเลยนะ เต็มหน้ากูอีกแล้ว จะให้อะไรมึงแดกอีกเนี่ย โอ้เนาะ ไม่อะ นี่นะ มึงต้องกินกับขนมปังเด้อ กูจะเอาลูกท้อนโมโมตาโร่มาปั่น แล้วกูก็จะแดกเองนะ ขอ บอกเลย หั่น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  หั่นหั่น หั่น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  หั่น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  โอเคหั่นเสร็จเรียบร้อยแม่งหายไปหมดเลย เราก็จะพาตูดโมโมโตโร่ออกมา เตโร่สิเตโร่โมโมเตโร่ นะ เรียบร้อย เอ๊ะแต่พึ่งอย่าเพิ่งแดกนะอย่าเพิ่งแดก เราก็จะเอาไปใส่ เกลือไหมจ้าเกลือนี่ เกลือ พอเสร็จนะฮะเราจะไม่เอาแค่ชุบแป้งทอดเราจะเอาไปอบด้วย สุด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  เอาลง มาเคแดกได้แล้วไอ้สัสครัวเถื่อนในวันนี้เราจะไม่ให้ใครแดกเลย โอเคนะ เราก็จะจบคลิปแล้วนะฮะผม ด้วยการไอ้เคนี้เลยนะฮะบ๊ายบายฮะจบแล้ว